โอเคครับ คราวนี้เราได้ฟังก์ชัน add to corpus index มาแล้วใช่ไหมแต่ฟังก์ชัน add to corpus index ของเราคือการเติมเข้าไปทีละคำนะเอาคำนำหน้านี้มีคำตามว่าอะไรคำนำหน้านี้มีคำตามว่าอะไรใส่เข้าไป ตอนนี้ถ้าเกิดใน corpus ของเราเนี่ยมันมีหลาย ๆคำมาก ๆ เช่น corpus ที่เรามีเป็น text เยอะ ๆ เนี่ย เวลาเราใส่เนี่ยเราต้องมาใส่ทีละคำก็คือเราต้องเช็ค today คำนำหน้า today ถ้าคนพิมพ์ว่า today ก็คำถัดไปก็ควรจะเป็น is หรือถ้าคำนำหน้าเป็น is คำถัดไปก็เป็น Sunday นะถ้าเกิดเป็น Sunday ก็จะเป็นคำว่า I เป็นต้น ก็จะเห็นว่าคราวนี้เราจะมาทำ quiz กันว่าจาก method หรือฟังก์ชันที่เรามีเนี่ย add to corpus index เนี่ยให้เราเขียนฟังก์ชันเพิ่มเติมคือดูตัวอย่างโค้ดตรงนี้คือเรามีฟังก์ชัน add to corpus index เรามี corpus ก็คือก็คือคลังของคำที่เรามีทั้งหมด เราเริ่มมา set corpus index ให้เป็น list ว่างๆก่อนยังไม่มีอะไร แต่แทนที่เราจะสั่ง add to corpus index ทีละคำเนี่ยเราจะสร้างฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาชื่อว่า add all ก็คือใส่ทุกอัน to corpus index โดยรับ parameter คือรับ corpus ที่เรามีนั่นเอง แล้วก็ให้ print corpus index มาว่ามันเอามาสร้างถูกหรือเปล่า ดังนั้น quiz นี้ผมประกาศหัวฟังก์ชันมาให้ add all to corpus index โดยรับ corpus index เข้ามากับรับ corpus ที่เรามีผมทำให้บรรทัดหนึ่งก็คือเอา corpus ที่เรามีเนี่ยสั่งสั่ง split จำได้ไหม split ก็คือว่าเป็น text ยาวๆ พอสั่ง split ปุ๊บมันจะแตกเป็นแตกเป็นแตกเป็น list ให้โดยแต่ละ element คือเป็นแต่ละคำก็คือเป็น list ของมีเขา today is Sunday ไล่ไปเรื่อยๆอ่าอันนี้ก็คือว่าส่วนที่เหลือให้ลองเติมโค้ดด้านล่างสิว่าฟังก์ชันเนี่ยทำยังไงถึงจะวนลูปให้ค่อยๆเติมคำทุกคำเข้าไปใน Corpus Index ของเราได้ ใบ้ให้ก็คือว่าในแต่ละลูปเราต้องมีเอาคำปัจจุบันนะตำแหน่งปัจจุบันมากับคำถัดไป แล้วเอาสองคำนี้ไปโยนเรียกฟังก์ชัน add to corpus index ด้านบนของเราอีกทีหนึ่งนะส่วนที่ต้องระวังที่ สอง เวลาเราวนลูปเนี่ยถ้าเกิดเราวนไปถึงคำสุดท้ายเนี่ยเช่นอันนี้ในตัวอย่างของเราคำสุดท้ายคือคำว่า awake ใช่ไหมถึงคำสุดท้ายปุ๊บคำปัจจุบันของเราคือคำว่า awake แต่คำถัดไปมันไม่มีแล้วถ้าเกิดอยู่ดีเราไปวนลูปเอากำหนดเป็นตำแหน่งนะว่าตำแหน่งที่ i กับตำแหน่งที่ i บวกหนึ่งเนี่ยตำแหน่งที่ i บวกหนึ่งจะหลุดหลุด array ไปจะจะพังนะ ดังนั้นให้คิดดีๆว่าเราควรจะวนลูปจากไหนถึงไหนเพื่อเพื่อเพื่อไปเรียกฟังก์ชัน add to corpus index ให้ครบทุกคำไปลองทำกันดูครับ